สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป ซุปเปอร์มาร์เก็ต นะไม่รู้ว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้มัน เป็นอะไรยังไงนะแต่เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ แถวนี้มันเถื่อนเราต้องหนีโอเคเหมือนเดิมก่อนจะไปดูกันพี่ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพี่ด้วยถ้ากดแล้วเราไปตะลุยซุปเปอร์มาร์เก็ตกันดีกว่าโอเคเราเริ่มเลย ซุปเปอร์มาร์เก็ต ไปทางไหนเนี่ย อุ้ย โอเคทางนี้แหละ ไปเราต้องหนีจากที่นี่นะน้องๆ ฮึบ เรามีเพื่อนร่วมทางเยอะ ฮึบ นี่คืออะไรเนี่ยซอสหก ไปเพื่อน ทางนี้ ต้องไปอันนี้ก่อนใช่ไหม ชึบชึบ ชิว ไปเร็วเพื่อน น้ำเป๊ปซี่6เหรอ น้ำโค้ก โอเคฮะเราไปอันนี้ต่อ ไปอุ้ย จะรอดอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเอาไหม ยังดีมีเซฟจุดเกิด ชึบ เอ้า ทำไมมันไม่ผ่าน เกิดอะไรขึ้น อีกที ฮึบ อีกอะ3 รอบแล้วนะ มัน3 รอบแล้วนะ ชึบ ทำไมคนอื่นเขาผ่านเราไม่ผ่าน เอาจริงละ โอเค ไปทางนี้แทน เรียบร้อยผ่าน วันนี้เรามาถึงด่าน ไปเนี่ยของเด็กเล่นนะของเล่นเด็ก โอเค บ้านลมเหรออันนี้คือบ้านลม ไปฮะเราตามคนนี้ไป ไปเพื่อนนำทางเราที ถูกทางไหมเนี่ย ชึบชึบชึบ ถูกละมั้ง เราตามเพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมทางเยอะ ชึบ ชึบชึบสไลเดอร์ กิ้ง มาโผล่ที่ไหนเนี่ย ลูกบอล ลูกบอลหล่น เหยียบ ก็เหมือนเดิมนะเหมือนที่พี่พูดทุกคลิป ถ้าน้องๆมี แบบอุ้ย มีแบบไหนอยากให้พี่ลองเล่นก็คอมเมนต์กันมาได้เลย จะยากจะง่ายคอมเมนต์มาเถอะ อ่ะ พี่เล่นได้หมดแหละ โอ้โห อะไรเนี่ย โดนผลไม้ ฮึบ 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 โอเค ฮึบ ฮึบ ชึบ ชึบ ชึบชึบโอ้ย โอเคยังรอด ตอนนี้เรามาถึงโซน หนังสือ เขาวงกตวะเนี่ย เดี๋ยวเราตามคนนี้ไป รอก่อนเพื่อนรอเราด้วย รอเราด้วยเพื่อน นายรอเราด้วยอ้าว รอเราด้วยเพื่อน นายพาเราไปถูกทางไหมเนี่ยโอเคถูก ตอนนี้เรามาถึงโซน ก่อสร้าง เขาก่อสร้างกันในนี้เลยหรือ โซนนี้น่าจะปิดปรับปรุงอยู่ ไป บันไดเลื่อน ที่ไม่เลื่อน โอ้แมคโดนัลล์อันนี้เฟรนช์ฟรายหรือเปล่าเนี่ยที่พื้นเนี่ย ขยันโดนจังเลย อีกที โอ้ย เอาไหม ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ ทำไมช่องมันแคบจังนะ ทำไมเขาไปแบบชิวๆเลย ชึบชึบชึบ โอเคเราไปช้าๆดีกว่าเนาะ ชึบ ชึบชึบ ชึบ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  โอ้ยถึงอยู่แล้ว แค่ก้าวเดียวอ่ะใครดึงขาเนี่ย ชึบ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 โอเค แฮมเบอร์เกอร์ ไปไหวดิ ไหวดิ เราหนีมาทุกที่แล้วซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ชิวๆเลย นะโรงพยาบาล อะไรเราหนีมาหมดแล้วหมอฟงหมอฟัน แค่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ อยู่จัด ทางไหนเนี่ย ทางโน้นเหรอ น่าจะอยู่ในโซน ห้องเก็บของ โอ้ย โอ้ย สูงเหมือนกันนะเนี่ย ชึบ โอเค ไม่ค่อยไปทีละขั้น ทีละขั้น ไนกี้ก็มา ชึบ ชึบชึบโอ้ย ชึบ ชึบ ชึบอ๋อ ผมก็มีทางง่ายๆให้ขึ้น มุดท่อโอ้ย ทำไมทุกที่ต้องมุดท่อ ผ่าน โอ้ย ตัวแตก โดนพัดลม สนิมขึ้นขนาดนี้ ไป สวยงาม รอเราด้วยเพื่อน โอ้โหสไลเดอร์ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย รอเราด้วยเพื่อน ชึบ ใกล้ยัง ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่มันช่างใหญ่เหลือเกิน มีน้องๆเคยเล่นไหม น้องๆคนไหนเคยเล่นบอกพี่ได้ คอมเมนต์มาเว้ย เนื้อวัวบูดปะเนี่ย เขียวอีขนาดนี้ เนื้อวัวเน่า มันคือเนื้อวัวเน่า โอเค ตรงนี้เป็นห้องเย็น ตรงนี้ก็ยังเป็นห้องเย็น หนาวหนาว พี่หนาวน้อง ใกล้ละ ใกล้ละ มันใกล้แล้วใช่ไหม รู้สึกโอ้โห อันนี้ยาก อันนี้ยาก ตั้งใจเย็นๆ ชึบ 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 โอเค ขึ้นลิฟต์ มาโผล่ที่ไหนเนี่ย แมปใหญ่จริง ยังไม่ถึงเลยอ่ะ ชึบ โห นี่ยาก มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆน้อง ใช่ทางนี้ปะเนี่ยไปได้จริงเหรอ น้องมันไปได้เหรอ เออ มันไปได้ โอเค ใจร่มๆ ใจร่มๆ ตรงนี้ต้องใจร่มๆ ห้ามรีบ ถ้ารีบแล้วเราจะตุย ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใจเย็นๆ อย่าโดนนะ อย่าโดนนะ ชิดมุมไว้ ชิดมุมไว้ อึ๊บ โอเค รอดแล้วปะ รอดแล้วปะ เนี่ยทางออก โอเค ไปสู่ลานจอดรถ ขึ้นรถกลับบ้าน ขึ้นรถกลับบ้านปะ วิ่งออก มีรถแต่ไม่ขับ ขับไม่ได้ไม่มีกุญแจ ตรงนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้าย สุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด อุ้ย โอ้ ก็ว่าดูดีแล้วนะ โอ้ย เริ่มอย่างไกล โอ้ พี่ก็ว่าพี่ดูดีแล้วนะ ถึงก็ไม่ถึง รอบนี้แหละ ต้องถึงแล้วล่ะ ใช่ไหมเพื่อน รอเราด้วยเพื่อน ไหนรอเราด้วยเพื่อน รอเราด้วย อุ้ย เกือบโดนหมดยัง หมดแล้ว ยังไม่จบอีกเหรอ มันยังไม่จบอีกเหรอ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้ กลายเป็นเดอะแฟลชเฉย อยู่ดีก็กลายเป็นเดอะแฟลช หนึ่งสองไป ฮึบ วิ่งครับวิ่ง วิ่งกับพี่ตูน วิ่งอย่างไว เรียบร้อย ถึงแล้วปะ ถึงยัง ถึงยัง อยากกลับบ้านแล้วอะอยากกลับบ้านอะ ถึงแล้วน้องๆ ในที่สุดพี่ก็หนีจากซูเปอร์มาร์เก็ตได้อีกหนึ่งที่ นะ น้องๆคนไหนมี map ไหนอยากให้พี่ไปหนีอีกก็คอมเมนต์ชื่อ map กันมา เดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้นะ ถ้าน้องๆชื่นชอบคลิปนี้พี่ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพี่ด้วย สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย